สวัสดีครับ ผมครูหนึ่งนะครับ คลิปนี้คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 21 อย่าลืมสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ยังจำสัดส่วนของ Note Value ได้ไหมครับ 1 2 4 8 16 มาฟื้นความจำวิธีอ่าน Time Signature 44 ด้วยกันนะครับ เลขด้านล่างนำไปเทียบกับสัดส่วนของ Note Value เพราะฉะนั้น 4 ก็คือ Quarter Note ส่วนเลขด้านบนก็เป็น 4 หมายความว่าในแต่ละห้องจะมีโน้ตหรือ rest รวมแล้วเทียบเท่ากับ Quarter Note 4 ตัว ซึ่งโดยสรุปก็คือ 4 4 มี 4 จังหวะต่อห้อง ในข้อนี้จะใช้ Time Signature 3 4 นะครับ เลขด้านล่างคือ 4 เทียบกับสัดส่วน Note Value ก็หมายถึง Quarter Note เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนเลขด้านบนคือ 3 หมายความว่าในแต่ละห้องจะมีโน้ตหรือ rest รวมแล้วเทียบเท่ากับ Quarter Note 3 ตัว สรุปคือ 3 4 มี 3 จังหวะต่อห้องนะครับ นอกจากนี้ยังไม่มีอะไรใหม่ครับ ข้อนี้เป็นการฝึกทบทวนให้เกิดความคุ้นเคยกับกลุ่ม 16 โน้ตก่อน ระวังทายโน้ตด้วยนะครับ ใส่มาเพื่อให้คิดโดยเฉพาะเลยครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 สังเกตจังหวะเตรียมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไม่ทัน 1 2 3 4 1 และ 1 และ 1 2 3 4 1 และ 1 2 3 4 1 และ 1 และ 3 1 และ 1 2 3 4 1 2 และ 3 รอบที่ 2 1 2 3 4 1 และ 1 และ 1 2 3 4 1 และ 1 2 3 4 1 และ 1 และ 3 1 และ 1 2 3 4 1 2 และ 3 รอบที่ 3 1 2 3 4 1 และ 1 และ 1 2 3 4 1 และ 1 2 3 4 1 และ 1 และ 3 1 และ 1 2 3 4 1 2 และ 3 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมขอการสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่ 22 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ